วันนี้วันวิถีคนเมืองเหนือนะครับเนาะวันนี้จะมาแนะนำเมนู น้ำพริกจี้กุงนะครับเนาะ อันดับแรกเขาก็จะมีจี้กุงกันเนาะอันนี้ผมก็ไปขุดมาเจ้านี้ครับ จี้กุงนี่เขาก็เดี๋ยวนี้เขาจะเอาเอาขี้มันออกหมดแล้วเนาะแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาเสียบนะครับเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะเอามาจีนะครับเนาะ จีแล้วเขาจะเอาไปตำน้ำพริกเหมือนกันส่วนผสมที่เขาเอามาจีก็จะคือจะมีอ่า พริกหนุ่มนะครับพริกหนุ่ม <coughs> แล้วก็หอมแดงนะครับเนาะเขาจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาจีนะครับเนาะจีให้มันเหลืองหอมแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปตำกันกำครับ <coughs> ครับผมเขาก็จะจีไปเลยครับเนาะ จีให้หอมไปจะอี้เลยนะครับเดี๋ยวหอมนี่เขาจะไปแกะเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจี้กุงรอสักกำก่อนนะครับ จี้กุงนี่จะให้เหมาะต้องนี่ <coughs> ทอดนะครับเนาะ ทอดนี่จะเหมาะขนาดแต่วันนี้
อ่าดีแต่บ่ครับจาน
ผม ไปขุดมาก็ได้น้อยเดียวนะครับ นี่พริกเขาก็จีจี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปแกะเหมือนกันเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะจีไปแหมสักพักก่อนเนาะ
สาม
ครับหลังจากที่เขาจีจีเสร็จนะครับเนาะมันก็ได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่กับจี้กุงเนาะที่เขาจีแล้วนะครับ
นี่
บางสูตรเปิดก็จะเอาลวกเอาเนาะ
ดูดีแล้วเหรอครับ
แต่เขา เขาจะใจแบบจีนะครับเนาะส่วนผสมก็จะมีพริกหนุ่มที่เขาจีอย่างกี้นะครับเนาะแล้วก็หอมแดง
ของขา
หอมขาวครับ แล้วก็จะมีผงชูรสเนาะแล้วก็ เกลือนะครับอันดับแรกเราจะใส่เกลือไปก่อนเลยนะครับ ใส่เกลือไปก่อนเลย
ไปเดี๋ยว
ครับใส่เกลือสักหน่อยเนาะ
ไปเดี๋ยว
ไปก็จะใส่
ไกลๆนะ
หอมขาวนะครับใส่หอมขาวไปตัวเลย
ภาษานะ
ตัดไปเลยครับ
ใกล้ๆสิ
ต่อไปก็จะใส่ หอมแดงหอมแดงจีนะครับใส่ไปเลยนะครับเนาะ
ใกล้ๆสิใกล้ ภาษา
แต่บางสูตรก็จะใส่พริกแดงก็ได้นะครับเนาะนี่ ของเขานี่จะใส่ใจเป็นพริกหนุ่มนะครับ ใส่พริกหนุ่มลงไปเลย หลังจากที่เขาตำ พริกตำหอมหอมแดงให้ได้ประมาณนี้แล้วนะครับใส่จี้กุงที่เขาจีไว้ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย กันนี้ก็ตำนะครับมันต้องตำแห้งเนาะตำเบาๆครับ ถ้าเราตำแห้งลงไปบางทีมันก็
เดี๋ยวเขาก็คอยเขาเสียงเรือ
มันมันจะร่วนนะครับ
ภาษาแล้วเนาะ
เราก็จะตำก้อยๆนะครับเนาะ
เออเออนะ
โอ้หน้าตาเริ่มน่ากินแล้วครับ
ทำ
ครับอย่างนั้นเขาก็ตำขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับเนาะ
หนึ่งสองสาม
นี่เริ่มน่ากินเลยครับ
อีแก่
ครับผม
เฮ้เฮ้
ตำพอแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนอาจจะตำแบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แต่นี่เขาตำ คือน้ำ เป็นห้องว่าอย่างเนาะ น้ำไข่น้ำอย่างที่ออกมาจากตัวจี้กุงนะครับ โอเค
เอาเบิ้ล
หลังจากนั้นเขาก็จะ
ฮะเขาบ่
ตักใส่ ถ้วยนะครับเนาะ โห น่ากินขนาดเลยครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับเนาะเพราะว่า เขาใจ จีนะครับเนาะ โอ้โห เขาว่ารสชาติแบบแพ้ น้ำพริกตอเลยนะครับ
อ๋อเอาหวานนั่งหา บอกคุณกบมันทำแล้วทำนี้
อืม
แต่ไปที่ข้าวหอนไปไหนป้าบจัดเนี่ย
ครับ นี่ครับหน้าตาของ น้ำพริกจี้กุ่งเนาะสูตรวิถีคนเมืองเหนือเฮาแต่นี่ ตะกี้ผมใส่ผงชูรสไปแล้วเนาะแต่ผมลืม บอกขั้นตอนการใส่ไปก็คือเขาเขาตำไปนะครับเนาะเอาจี้กุ่งใส่แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ใส่ผงชูรสเข้าไปเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับวิถีคนเมืองเหนือก็ ฝาก
แม่เหล็กย้าย
เมนูน้ำพริกจี้กุ่งไปนะครับเนาะ หากมีอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัยตัวนะครับแล้วก็ขอช่วยเป็นกำลังใจ ให้ ผมเขาเนี่ยได้ผลิตคลิป
รู้ไหมมอน
หรือว่าวิธีการทำอาหารเก็บไว้ให้ลูกให้หลานพอในวันข้างหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวขอบคุณและสวัสดีครับ